ครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราสิมาหาหมายที่สี่ครับ สุดท้ายของรายการมื้อนี้ ปาโทหมายนี้ครับ ทิ่มลงเลยสิบทสอบกึบแล้วบ่ฮะ ท่านผู้ชมมาเบิ่งนู้นี่ ปาโท หมายนี้ครับ เอา มาลองเบิ่งครับ มาลองเบิ่งบ่ลองกับบ่รู้เนาะครับเนาะ เออเอา หมายสุดท้ายของมื้อนี้ครับหมายที่สี่ บ่แน่บ่แน่ครับ อาจจะ ปัวโตบักใหญ่ บงเลยท่านผู้ชมเลย โมเมนต์ปลาตัวใหญ่ครับเป็นผักบงครับ เอ่อโธ่ โอ้เฮ้ยคุณนะ เหยื่อปลอมตัวนี้กับผักบงนี่ แม่นเพิ่นหมักกันขนาดครับ เอ้าคงสิเอาไว้แค่นี้เนาะครับเนาะ ท่านผู้ชมที่ติดตาม วิถีไทยบ้านท่าแห่ครับ เอาไว้พบกันในโอกาสต่อไปเนาะครับเนาะสำหรับหมายนี้ก็คือสีบอ บอมีครับหมายนี้ เอาไว้พบกันในโอกาสต่อไปสำหรับท่านที่ติดตามเพจ ปานคนอ้วนหรือว่าวิถีไทยบ้านท่าแห่ ก็ขอให้อยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรง ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อท่านผู้ชมเด้อ เอา มันบ่มีครับต้องเดินทางกลับได้ท่านผู้ชมเอ้ย มาส่งปานคนอ้วนหน่อยเด้อนี่ โอ้โถหกแท้นี่ ยังเป็นตาย่านงูแท้ครับอืม เอ้ย ไปไปไปครับ ทางใดมันขึ้นได้นี่ท่านผู้ชม โอ้ ฮึบ ทางนี้บ่ เดี๋ยวมาทางนี้สักก่อนครับโอ้โถ อืม ฮะทางนี้แหละครับ คือสิไอ เอา ปาโถมักหิน เกาะอึบ เอ้ย อึบโอ้โห ปาโถ เอาย่างเลาะมาเบิ่งบรรยากาศ เบิ่งนู้นนี่ครับ สวยงามครับอืม ถนน <coughs> ถนนชม ภูมิทัศน์นี่ครับอืม เบิ่งนู้นนี่
โอ้ยไปแย่งเราไปสั่งเนาะนะ
โอ้ ยาย
เอายายเลยเนาะ
ครับคุณยายมารีสวัสดีครับ เพิ่นมาแต่ออกกำลังกายคุณยายมารี เบิ่งนู้นนี่ นกมันบิน กลับรังครับท่านผู้ชม ไปไป ค่ำมืดแล้วครับ ไม้ที่สามนี่ บ่มีไม้ที่สี่เนาะเออบ่มี ตะวันร้อนที่หนองหานครับ บรรยากาศยามเย็นๆมาย่างออกกำลังกาย พร้อมครับ พอได้ ออกกำลังกายนิดหน่อย มาชมบรรยากาศ สูดอากาศบริสุทธิ์ ฮ่าท้อครับ คักคักท่านผู้ชม เอาไป ว่างเว้นภารกิจกับมาเดินออกกำลังกายครับอืม สำหรับพี่น้องที่ อยากได้บริการเออ บรรยากาศบริสุทธิ์กับมาครับมาชม บรรยากาศเนาะตอนพบค่ำนี่นะ เออ บรรยากาศที่ บ่มีควันพิษ อืม ย่าง หลับลมไป เนาะครับเนาะ เออ มาชมวิวทิวทัศน์ ริมหนองหานบ้านท่าแร่ของเฮา อืม อ๋อแม่นหยังอะนะ ตากเข้าบ่ เฮ้อตากเข้าบ่อะนะ โอ้ปาโท แพนด้าแพนด้าอย่าเห่าลูกอย่าเห่า อ๋อเห็นตาปานคนอ้วนเลยอยากมาเห่าเนาะเพิ่นนี่เนาะ เออ ตากหมอกบ่หรือตากแดดเดี๋ยวนี้ บ่ <laughs> ตากจนฮอดมืออื่นเลยติ เออ โอ้ขับหันนี้หัน เออเออเออคือมันบ่มีฝนหยิบก็ได้การแหละเนาะ อ่าท่านผู้ชม <laughs> บรรยากาศนี้คักขนาดครับท่านผู้ชมเอ้ยเบิ่งดูนี่ วิถีประมงคนท่าแร่ เออย่างไปเบิ่ง กระเจ้าตากเข่าครับอืมเกี่ยวเข่ามาแล้วก็ตาก มันเป็นวิถีชาว อ่าคนท่าแห่นี่มีหลายอาชีพประมงแน่เฮ็ดนาแน่เนาะครับเนาะ หลายอาชีพค้าขายพ่อค้าข้าราชการนะครับ อืมเอา ก็มาปิด สำหรับ การพาท่านผู้ชมมา อ่าตีปลาข้อหนองหานแล้วก็ เดินชมบรรยากาศตอนใกล้สิค่ำ ยามแรงๆเนาะครับเนาะอืม ไหนๆมันก็บ่ได้ปลาแล้วก็ย่างออกกำลังกายสูดอากาศบริสุทธิ์ไปนะครับพาท่านผู้ชมย่างเลาะจักน้อย สำหรับแรงมื้อนี้ก็ขอบคุณมาก สวัสดีครับท่านผู้ชม